นับตั้งแต่ที่ PS5 เปิดตัวออกมาก็เรียกได้ว่ามียอดสั่งซื้อสั่งจองถล่มทลาย รวมไปถึงหูฟังไร้สาย PULSE ทรี ดี ที่ Sony เขาทำมาตอบโจทย์คู่กับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี และในปีนี้ครับ Sony ก็ได้ออกไลน์หูฟังมาใหม่ อัปเกรดใหม่ทั้งหมด โดยใช้ชื่อซีรีส์ Inzone โดยเปิดตัวออกมาด้วยกันถึง สาม รุ่น ทั้ง H สาม ตัวเริ่มต้นก็มีเทคโนโลยีการฟังเสียงรอบทิศทาง สามหกศูนย์ Spatial Sound ราคาออกมาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขยับมาถึงตัวกลาง H เจ็ด นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น มาพร้อมกับการใช้งานแบบไร้สาย ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัวท็อปสุดอย่างตัว H เก้า นะครับ ที่เพิ่มการตัดเสียงรบกวนเข้ามา บอกเลยว่าเป็นหูฟังเกมมิ่งระดับท็อปของวงการเลยครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งทั้ง สาม รุ่นจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาดูภาพรวมและดีไซน์ของทั้ง สาม ตัวก่อนนะครับเรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว ให้ความรู้สึกในทาง futuristic ดูล้ำสมัยมากๆนะครับ ถ้าวางคู่กันกับ PS5 ก็ลงตัวสุดๆครับ โดยส่วนของตัววัสดุก็จะเป็นพลาสติกสีขาวเนื้อด้าน ตัดด้วยสีดำนะครับ และที่ตัวก้านจะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยหนังเทียม ก็จะมีความนุ่มอยู่พอสมควร ส่วนในเรื่องขนาดนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อย อย่าง H สาม ก็จะเป็นรุ่นที่ตัวเล็กสุดนะครับและตัว ear pad ที่หูนะครับจะเป็นฟองน้ำแบบปกติ ก็ค่อนข้างดูธรรมดา อาจจะไม่ใส่สบายเท่ารุ่นใหญ่ที่ ear pad เขาจะเป็น memory foam ก็จะให้ feeling การสวมใส่ที่ดีกว่าพอสมควร โดยเฉพาะการสวมใส่ของรุ่น H เก้า นะครับเขาจะเป็น memory foam แล้วก็หุ้มด้วยหนัง แบบเดียวกับที่ใช้ในตัวหูฟังรุ่นเรือธงอย่าง ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ครับ และอีกจุดในเรื่องของดีไซน์ที่ต่างกันเลยก็คือรุ่นพี่อย่าง H เจ็ด และ H เก้า เนี่ยปุ่มควบคุมเขาก็จะมีมาให้เยอะมากกว่าแต่ส่วนรุ่นเล็กก็จะมีเพียงปุ่มสำหรับปรับความดังเสียงเท่านั้นนะครับ ก็คร่าวๆเรื่องดีไซน์ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเจาะดูทีละตัว เริ่มที่น้องเล็กนะครับ H สาม ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ การใช้งานต้องใช้งานผ่านสายเท่านั้นนะครับ เชื่อมต่อได้ สอง แบบก็คือ ออก สามจุดห้า ก็เสียบได้ทั่วไปปกติเลยครับหรือถ้าอยากต่อเป็นดิจิตอลเขาก็จะมี ยู เอส บี Audio Box เป็น Sound Card ใช้เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ซึ่งตัวนี้ครับ ข้อดีของมันเลยก็คือจะสามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์เสียง สามหกศูนย์ Spatial Sound ในโปรแกรม Inzone Hub และถ้าใช้กับ PS5 นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับ ทรี ดี Sound ได้ ก็ถ้าเชื่อมต่อนะครับ แนะนำให้ต่อแบบ ยู เอส บี จะดีกว่าครับ
Not yeah, reloading. Go, go, go! This way! I am pissed! Smart move.
ขยับมาดูที่รุ่น H เจ็ด กันบ้างนะครับ ตัวนี้ราคาจะขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งมาพร้อมกับการใช้งานแบบไร้สาย จะสามารถเชื่อมต่อได้ สอง วิธีนะครับ จะผ่าน dongle Wireless สองจุดสี่ จี หรือว่าจะใช้บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการ delay น้อยเนี่ย ก็แนะนำให้เชื่อมต่อผ่าน dongle Wireless เลยครับ ตรงนี้จะใช้งานได้เสถียรกว่า และด้วยความที่เป็นไร้สาย ก็ต้องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมง และยังรองรับการชาร์จไวนะครับ ก็ชาร์จ สิบ นาทีใช้งานได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ สำหรับจุดเด่นในรุ่นพี่นะครับ ก็คือการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันได้ อย่างถ้าต่อกับมือถือเนี่ย เขาก็จะมีแอปอย่าง สามหกศูนย์ Spatial Sound Personalizer ที่ใช้สแกนลักษณะใบหูและการได้ยินของเรา เพื่อที่ระบบเนี่ยจะวิเคราะห์และปรับเสียงให้เข้ากับใบหูของเรามากที่สุดครับ หรือตรงนี้ถ้าใช้งานกับคอม พี ซี ก็แนะนำให้โหลดโปรแกรม Inzone Hub เพื่อใช้ custom ระบบต่างๆของตัวหูฟังได้ อย่างเช่น อี คิว นะครับ เขาก็จะมี preset ให้เลือก หรือจะปรับเองก็ทำได้อิสระ นอกจากนี้ยังสามารถเปิดปิด Spatial Sound ได้ ซึ่งโปรแกรมก็จะสามารถใช้ได้กับ Inzone ทุกรุ่นเลยครับ
You living born, I'm gonna set it out. Shooting, I'm scoring, I'm gonna set it out. Like soldiers torn, I'm gonna set it out. Son of God, no, I am not son of man. Blessings keep falling, the Franklins keep coming in.
มาถึงรุ่นใหญ่สุดอย่าง H เก้า ตัวนี้รุ่นท็อปเลยราคาก็จะอัพขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับ H เจ็ด ที่เราเล่าไปก่อนหน้า แต่ก็จะมีมาเพิ่มตรงฟีเจอร์ Active Noise Cancelling เนี่ยนะครับ เป็นฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้ในซีรีส์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วครับ ซึ่งจากที่ฟังตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆครับ สามารถตัดเสียงรอบข้างอย่างพวกเสียงแอร์เสียงย่านต่ำออกไปได้เงียบสงัดเลยทีเดียว ก็ถือว่าจุดนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับ
และตอนนี้ครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยก็มาจากไมโครโฟนของเจ้า Inzone H สาม ครับ งวงเงียงงงวนมามุมมามอมแมมเหมือนมีมัมมี่ และตอนนี้ครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยก็มาจากไมโครโฟนของเจ้า Inzone H เจ็ด ครับอาเฮียหลีไปหาอาหลีเฮียอาหลีเฮียไม่อยู่เจอแต่เมียของอาเฮียหลีสำหรับไมโครโฟนนะครับก็ใช้งานง่ายมากๆครับโดยมันจะไม่มีปุ่ม mute มาให้นะแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปิดไมค์เนี่ยก็เพียงแค่ยกขึ้นครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการเปิดไมค์นะครับ โดยไมโครโฟนเนี่ยจะไม่สามารถถอดได้นะครับ
สำหรับ part ของด้านเสียงนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะให้ driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรเหมือนกันเลยนะครับ แต่จากที่เราลองฟังดูทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็รุ่นเล็กนะครับ รู้สึกว่าเบสเนี่ยจะหนักสุด จะให้เสียงที่ค่อนข้างฟังสนุก ตูมตามมากๆครับ ทั้งเสียงระเบิด เสียงยิงเนี่ยก็ค่อนข้างเพลินเลยครับ แต่พวกเสียงมิติอาจจะยังไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ยังสามารถระบุทิศทางได้ชัดเจนอยู่ครับ เอาไปเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส เนี่ยถือว่าดีมากๆครับ ส่วนตัว H เจ็ด H เก้า นะครับ อันนี้ character เสียงคล้ายๆกันครับ จะเน้นย่านเสียงกลางและเสียงแหลม เก็บรายละเอียดและมิติเสียงมาได้ดี ทั้งเสียงฝีเท้า ปืน ระเบิด ก็สามารถบอกตำแหน่งเสียงได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ชัดเจนมากๆครับ แต่ในด้านของเสียงเบสแรงปะทะจะไม่เยอะมาก อยู่ในระดับกลางๆ เน้นเป็นเบสที่กระชับเก็บตัวไวครับ ก็ดูแล้วเหมาะกับเล่นเกมพวก Open World ทีเดียวครับ เดี๋ยวลองฟังเทียบกันดูคร่าวๆครับ
I'm taking shots. Reloading. They usually carry rare platforms. Popping the They spotted me. I'm taking shots. I'm down. Spotted. Double time. Taking fire. Popping smoke.
Downed another subject.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for.
โอเคครับ ก็ขอสรุปจบกันเลยนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์ Inzone เนี่ย ก็จะเป็นหูฟังที่ให้สเปคมาค่อนข้างตอบโจทย์เกมเมอร์เป็นอย่างดี อย่างระบบฟังเสียงรอบทิศทาง สามหกศูนย์ Spatial Sound ที่รองรับทั้ง พี ซี และยังสามารถนำมาเล่นกับ PS5 ได้อีกด้วยครับ นอกจากนั้นการสวมใส่ยังทำได้ดีมากๆอีกด้วย ซึ่งต้องบอกกันว่ามี สาม รุ่นให้เลือกนะครับ ถ้าเป็นเกมเมอร์มือใหม่เนี่ยอาจจะต้องลองมองหาเจ้า Inzone H3 ไว้เป็นตัวเริ่มต้น ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือใครที่มีงบหน่อยนะครับ ก็อยากคล่องตัวใช้งานแบบไร้สายก็จัดเจ้า เอช เจ็ด ได้เลย ราคาก็ค่อนข้างคุ้มค่ากับเสียงที่ได้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าถ้าอยากได้ตัวจบครับ ได้ทั้งการตัดเสียงรบกวนแล้วก็ฟังเสียงรอบข้างไปด้วยเนี่ย ก็ลองขยับมาดูตัวท็อปอย่าง Inzone H9 ได้เลยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็หากเพื่อนๆสนใจทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ พวกเราแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ